โอเค เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันวันนี้ น้องแซกมารับรถกับพี่ตูนนะเป็นรุ่น สี่ ประตูกับ โฟร์ แอล ดี เอ นะ เดี๋ยวถามก่อนว่าน้องแซกทำงานอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่ที่นวนคร
นวานครนะ อ่าพี่ตูนถามนิดนึง confirm เพื่อนๆนิดนึง ก่อนทำเรื่องเนี่ยพี่ตูนได้เก็บจองไหม
ไม่ได้เก็บจองครับ
ทำเรื่องก่อนแล้วก็เก็บจองเนอะลดความกังวลของน้องเนอะ อันนี้น้องทั้งสองคนเนี่ยอายุงานยังไม่ถึงปีทั้งคู่เลยเนาะแล้วก็ต้องบอกว่าที่แรกเนี่ยพี่ตูนส่งไปที่แรกเนี่ย อ่ามันติดปัญหานิดนึงโดนปรับดาวเพราะว่า ไม่ได้จบตามโปรกันเพราะว่าหนึ่งน้องอายุงานน้อยแล้ว พอดีว่าเดือนสุดท้ายเนี่ยน้องสองคนเนี่ยพอดีว่ามีเรื่องกักตัวโควิดกันเนอะตอนนั้นก็เลยเงินเดือนมันไม่พอ
ครับ
ทีนี้ก็เปลี่ยนธนาคารอีกธนาคารหนึ่งทีนี้ก็จบได้ตามโปรเนอะถูกไหมอ่าจบตามโปรนะครับ อ่าก่อนทำเรื่องเนี่ยเราไม่ได้เก็บจองกันเนาะทำเรื่องผ่านแล้วค่อยจองถูกต้องไหม
ครับผม
ครับผมทำเรื่องยากไหมต้องบอกก่อน
ไม่ยากครับผม
ไม่ยากนะก็คือคือพูดง่ายๆว่าสองที่เนี่ยที่ทำไปเนี่ยก็ไม่เกิน